ข้างอันตรายในเรื่องของการแบบชิงทรัพย์หรืออะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเทียบกับประเทศปาปนอยู่นีๆอันนั้นคือจีปนมีแทนค่าเลยไม่โ f i ไฟก็จะเป็นแบบนี้นะคะครบละ11ประเทศอาเซียนนะคะขับไม่ได้หลายวันเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยทะเลเก้าก็คือห้ามขับวันสุกรอ้าวอืมอร่อย ไนสุดก็มาถึงแล้วจะไปดูบรรยากาศสนามบ,บินกันดีกว่าว่าเป็นยังไงน,นี่นะคะมาถึงสายพาแล้วนะเขามีรถเข็นสแตนบายให้ด้วยนะคะสนามบินนะคะก็กว้างใหญ่มากนะคะแล้วก็พี่ต่อหมอก็อน,น่ารักนะคะไม่ได้ถามอะไรมากถามว่า อ,อยู่กี่วันแล้วก็ตอบไปไม่ได้ให้เอกสารหรืออะไรใดๆนะคะในพาสปอร์ตคือเล่มแบบไปหลายที่แล้วแล้วเราก็เที่ยวอยู่แล้วไงเขาก็เลยไม่ได้ถามอะไรมากผู้หญิงไทยอ่ะนะถ้าเกิดเพิ่งไปประเทศแปลกๆครั้งแรกแล้วแบบเล่มว่างๆปเปล่าๆเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะอันนี้อันนี้บอกกันตรงๆเลยเพราะว่าคนไทยหนีไปทํางานต่างประเทศเยอะมากมันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่เขาอยากไปเที่ยวกันจริงๆนี่นะคะออกมาข้างหน้าแล้วนะหลังจากที่เราผ่านด่านสุลกากรแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าสนามบินเลยนะคะสวยหรูมากๆเลยนะคะได้ทําการจองรถเช่าไปแล้วนะคะทีนี้เราก็ก็ต้องหาก่อนว่าร้านเขาอยู่ตรงไหนอะบินมาจากปาับนิวกินีนะคะแล้วพอบินลงที่ฟิลิปปินส์แล้วเนี่ยเห็นสนามบินรู้สึกว่าควลาบรรยากาศกันเลยนะครั้งแรกที่นาชาได้แลนดิ้งลงที่สนามบินแจ็กสันอะหรือว่าสนามบินที่ปาับนิวกินีคือแบบโอ้ เฮ้ยไม่ใช่ว่าแบบไม่ดีหรืออะไรแต่แค่รู้สึกว่าเราไม่คุ้นชินกับตรงนี้แต่พอเรียนรู้ว่าทำได้เที่ยวได้อยู่ได้ปรับตัวแล้วอ่ะค่อนข้างโอเคนะคะอาจจะมีบางจุดที่เราค่อนข้างไม่แฮปปี้เท่าไหร่โดนไถ่ตานล้วงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยน้าชาชอบยูนิฟอร์มของเขานะยูนิฟอร์มเขาสวยนะสีม่วง นี่ไงเขากําลังที่จะขึ้นรถบัสไปยังที่พักเนาะก็คือเขาก็มาที่นี่คืนหนึ่งแท็กซี่ฟิลิปปินส์เนาะทัรวริสพาฮิเคิลเออก็น่าจะใช่นะเป็นรถแท็กซี่อีกประเภทหนึ่งนี่นะคะเราก็มาที่เบสิกนะคะก็คือเรานัดกับเฮอร์สไว้นะคะตามป้ายนะเบสิกเนาะก็เดี๋ยวเขาจะเอารถมาให้นะคะเอารถมาส่งมีดีดีฟรีฟิลิปปินส์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะพนักงานมาส่งรถแล้วนะคะนี่นะคะก็เดี๋ยวเขาจะพาไปที่ออฟฟิศนะคะที่นี่เขาขับพวงมลาลัยซ้ายนะนี่นะคะก็มาดูบรรยากาศ ด้านหน้าสนามบินนะคะก็โอ้โหคนละเรื่องเลยนะวิทําไมมันมืดขนาดเนี้ยเฮ้ยจริงดิคือก่อนหน้านี้สนามบินคืนสวยหรูมากแต่พอออกมานี่คือบรรยากาศคนละฟิลลิ่งกันเลยนะคะคือมันจะเป็นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยคือสไตล์แบบฟิลเหมือนคนส่งคนส่งรถทัวนึกออกปะเออนึกออกปะเอออาจจะเป็นเพราะมันตอนกลางคืนด้วยแหละมันก็เลยอาจจะแบบคนละฟิลลิ่งกันนะคะอ่ะ ออกมาแล้วนี่นะคะเราก็มาถึงที่เฮิร์สแล้วนะคะเขาพามาที่ออฟฟิศที่หนึ่งเนาะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะคือต้บอกก่อนนะว่าเฮิร์สนะคือนาชาก็เช่าประจำนะไม่ใช่สปอนเซอร์แต่อย่างใดบอกไว้ก่อนนะคะรถ <laughs> ของคุณนะที่ขับแบบมีเลข1กับ2ในวันจันทร์เนี่ยก็คุณห้ามขับ อ๋อค oh, ือแก้ป like ัญหาติดเขาสอนนะก็คือการดูเลขทะเบียนให้ดูตัวเลขตัวสุดท้ายของป้ายทะเบียนนะคะตามที่น้าชาถ่ายป้ายไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็ว่าอยู่ถ้านับทุกตัวเนี่ยขับไม่ได้หลายวันเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเลก้าก็คือห้ามขับวันศุกร์ใครเลขตัวท้ายเลขที่เท่าไหร่ก็ห้ามขับในมินิลา อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะนชาก็ได้ถามกับทางเจ้าหน้าที่เลยนะคเขาบอกว่าสําหรับการเดินเที่ยวกรุงมนิลานี่คือช่วงกลางวันเนี่ยก็คือเดินเที่ยวได้ปกติแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหลัง5้าโมงเย็นเป็นต้นไปห้ามเดินนะคะอันตรายนะเขาบอกว่าอันตรายนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของกรุงมนิลานะคะบนท้องถนนก็จะประมาณนี้ก่อนนั่นนี่คือรถเยอะมากน้าชาไม่กล้าถ่ายคลิปนะเพราะว่าต้องปรับตัวก่อนเพราะมันพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้ายไม่พอมอไซค์เยอะแยะอีกขับรถก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะปาดกันแบบ ากันยับอ่ะเนี่ยอย่างคันหน้าอย่าเลข9ใช่ปะนับจากตัวเลขตัวสุดท้ายของป้ายทะเบียนใช่ปะก็เท่ากับว่าคันข้างหน้าเนี่ยจะไม่สามารถขับในเขตเนี่ยได้ในวันศุกร์ห้าข้ามแต่เจ็ด 5, โมงเชา้าถึงหนึ่งทุ่ม <_ an> เขาก็มีเลนของมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะเห็นไหมเนี่ยที่มันมีไฟเส้นเขียวๆเนี่ยตลอดทางแล้วไงใครแคร์คะเขาก็ขับกันในเลนรถจนไปเลยและเจอของดีเข้าแล้วนะคะของดีฟิลิปปินส์นะคะเช็ดกระจกค่ะโอ้โหมันมันแบบรถมันติดเลยขนาดเนี้ย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวสวัสดีนะคะกับอีกหนึ่งวันนะวันนี้ก็อยู่ที่หน้าโรงแรมฮอปอินนะคะคืนละ700ถูกมากเลยนะคะเฮ้ยโอ้โหทำไมปลาปัวนอนแพงแต่ไมที่นี่นอนถูกมองดูแล้วแบบมันไม่น่าจะอันตรายมากหรืออะไรอะ่ะก็นอนได้นะคะสำหรับประเทศฟิลิปปินส์ค่ะว่าอันตรายไหมค่อนข้างอันตรายระดับหนึ่งนะเป็นสถานีรไฟฟ้าเหลือเนี่ยมีกาสองคนนะคะตรงนี้ด้วยนะ อากาศค่อนข้างร้อนนะคะผู้คนก็เดินขึ้นมากันเยอะสแกนของด้วยหรออันนี้แบบสแกนของแบบก่อนเข้าสถานีรถไฟนะคะให้ซื้อตั๋วแบบเหมือนของบ้านเรามั้งหรือว,ว่าซื้อหน้าเคาเตอร์ก็ได้หน้าจาสถานีรถไฟก็เป็นแบบนี้เลยเราก็ซื้อตั๋วกับเขานะเอ็กิวนี่นะคะก็รับเงินทอนมาชึบเ <Thank you. S 1> อ็นมาค่ะ <Thank you. S 1> ช่วยเขาหน่อยแล้วกันเอ็น <Thank you. S 1> uh ิวอ่าฮะ Thank you ต้องบอกก่อนว่าระบบความปลอดภัยคือสุดจัดประหลัดบอกมากอาปาแตะบาตก,ก่อนนะคะอรถไฟหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะคะภายในรถไฟก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่นั่งหันหน้าเข้าหากาศค่าเดินทางก็จะอยู่ที่ตามนี้นะคะตกคนละ13เปโซคนก็นั่งกันเต็มเลยนะ เราก็มายืนตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเรามาที่ฟิลิปปินส์นเนี่ยก็ถือว่าครบแล้วนะอาเซียนเนาะครบทั้ง10ประเทศแล้ว 10- หรือ11เนี่ยแหละนาชาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้ตกลงตีมอเนี่ยเขาได้เข้ารวมอาเซียนอยา่างแหล่งข่าวบางแหล่งก็บอกว่าเข้าแล้วแต่ว่านาชาเข้าไปที่เว็บไซต์ของอาเซียนทางการนะก็ยังไม่เห็นเพิ่มแต่น้าชาก็ขอพูดลวมไปเลยแล้วกันว่าครบละ11ประเทศอาเซียนนะคะสำหรับประเทศนี้ก็เป็นประเทศสุดท้ายที่ อ,อยู่ในอาเซียนนอฟิลิปปินส์นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะเอจริงนะยืนจุดนี้ก็ดีนะแต่ว่าถ้าได้อยู่ขบวนหน้าสุดก็น่าจะแบบวิวน่าจะสวยกว่านี้อมีทางแยกไปที่อื่นด้วยนะมันน่าจะคนละสายกันหรือเปล่าฟิวและบรรยากาศมีความเหมือนแบบเหมือนกรุงเทพมากๆเลยนะ สถานีเดียวนะคะก็ถึงแล้วนี่มีถังดับเพิิมด้วยโอ้ความปลอดภัยคือโคตรปลอดภัยอะตรวจของงนึกออกป่ะตรวจของแบบมีเครื่องสแกนเลยอะแล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่คือ จัดเต็มมากนะคะไม่มีกําแพงกั้นนะคะ <S <S ก็ยืนระวังหน่อยละกันนะจริงๆตอนนี้นาชาก็เริ่มกลัวนะเวลายืนแบบตรงแถวรถไฟเนะี่ยแต่ยิ่งไม่มีกําแพงกัน้นนี่คือพูดตรงๆว่าน่ากลัวมากมันจุเสี่ยวสลักสถานีรถไฟมีห้องน้าด้วยนะแต่ที่รถไฟนะคะนี่เราอยู่ที่เกรซอนอเวนิวเนาะสถานีรถไฟก็เป็นก็เป็นแบบนี้เลยแล้วก็มีแผนผังบอกด้วยว่าทางออก3ทางออกเท่าไหร่มีถังขยะด้วยนะมีการมีซ e เค r ร t ตี้นะคะนี่นาก็บัตรสอดเข้าไปนะคะ น้าชาชอบพังออกแบบนี้มากเลยอ่ะดูดิมันเป็นแบบมมหมุนๆน่ะเห็นไหมดูดิทุกสถานีขาเขา้าอ่ะจะมีที่ตรวจของนะคะพนักง,งานทำความสะอาดนะคะก็คือเช็ดถูกาแพงเช็ดถูเป็นตรงนี้เลยเออฟุตบิอ๋อก็เป็นทางเดินสะพานปะอ๋อเออใช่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 นี่ไงเออทางเดินนี่ไงอาจจะมวมนิดนึียไม่เคยเดินเดินมัวมัวนี่นะคุณดูนะโอ้โหดูดิ นี่คือกรุงมนิลานะเราก็ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะสำหรับการเดินทางด้วยรถไฟนะชาว่าก็ไม่ยากนะเราก็ดูว่าแบบเราอยากจะไปที่ไหนอะไรยังไงก็ดูว่าสถานีลงตรงไหนยังไงแล้วก็ซื้อตั๋วตรงที่หน้าเคาน์เตอร์ก็จบสะพานลอยที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่ากรุงมนิลานีก็เป็นอีกหนึ่งในติดอันดับท็อปรถติดนะคะระดับโลกเลยนะเขาถึงต้องมีแบบการแก้ปัญหาแบบว่าเออเลขเทะเบียนไหนเลขเทะเบียนไหนห้ามวิ่งวันไหนในวันไหน,นมุมนี้สวยนะเอาจริง,รงไหม ถ้าไม่บอกว่ามาฟิลิปปินส์เนี่ยนึกว่ากรุงเทพนะเหมือนมากคุณดูดิตึกตึก,ตกอะไรคือกรุงเทพ่ะคุณเออเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่เห็นป้ายข้างล่างเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็นึกว่าแบบประเทศไทยอะ่ะเออเข้ามาในห้างนะคะที่ห้างก็มีที่ตรวจของเหมือนกันนะคือตรวจแล้วก็ เปิดกระเป๋าดูนิดนิดหน่นอยๆนอยมีโจลี่บีด้วยนะคะแล้วก็อะไรเนี่ยมิเ i c a l c l ค n ลินิกอมีคลินิกด้วยอันนี้ก็คือร้านอาหารโ o โ o โต r คอเนอร์บูธต,ตรงกลางก็จะเป็นของกินเล่นลนะเนาะก็แวะซื้อได้นะคะห้างก็ไม่ใช่ห้างใหญ่อะไรก็ฟิลแบบโลตัสบิ๊กซีมีเก้าอี้นวดด้วยนะคะสิบห้าเปโซก็ได้ขนมจีบมาฮาลูแล้วลูกอะไรกลมกลเนี่ยคืออะไรอะ่ะมะนาวอ่ออ้าวอืมอร่อยสิบห้าเปโซนะ สดชื่นในแบบแวะลองท้องก่อนนะคะนี่นะคะเราก็มาห้างอ y a l a Mall Ayala Mall นะคะเห็นไหมมีที่ตรวจอีกแล้วนะก็ไปอีกห้างหนึ่งนะอยู่ที่ n o r t a v n e นะคะก็เป็นสถานีที่นชาพักโรงแรมแถวนี้นี่แหละเฮ้ยมีขายรถยนต์ด้วยคือปกติอะที่นชาจะเห็นเนาะที่บ้านเราประเทศไทยบ้านเราอะคือบูธต้องแบรนด์ไหนแบรนด์นั้นเลยอันนี้คือแบบมันติมนติแบรนด์สุด หรือถ้าจะต้องมาติแบรนด์มันก็ต้องเป็นพวกเกรมาร์เก็ตที่นําเข้ารถหรูอะ่ะถึงจะแบบเออมีหลายแบรนด์อยู่ในบูธเดียวกันนะคะราคารถตามนี้เลยนะคะอ,อเมลา L, Turbo ่า1.0ลตรเทอร์โบนะคะคันละ8 3 9 0 0 0เปโซนะมีตารางขอนด้วยนะคะ่อนได้สูงสุด60เดือนว้าวนี่มันต้องแบบคึกคืนแบบนี้นี่นาชาชอบนะแลนด์มาร์คนะแลนด์มาร์คเป็นแบบเคาเตอร์แบรนด์อีกแล้วนะคะ มันเป็นเหมือนฟิลแบบโซนเซนทันนะ่ะเออนึกออกไหมแบบรวมขายเสื้อผ้าขายแบรนด์ mm hmm. เครื่องเล่นแบบโฟดีอะไรเงี้ยโอโห้หนายดีเลยเหรอเก้าดีเลยคนละร้อยเปโซนะหกสิบาทถูกมาก mm hmm. หน้าตางคนฟิลิปปินส์นี่คือมีความแบบเหมือนคนไทยมากๆเลยนะคือแบบนาชาก,ก็แบบเดินเดินเดินไปแล้วก็ดูผู้คนไปคือหน้าเหมือนคนไทยแปลกมากทั้งทั้งที่ภูมิประเทศของบ้านเราเนอะไทย อยู่ภากหนึ่งปินิปินก็คือเป็นเกาะออกมาไกลมากนะคะขั้นกลางด้วยเวียดนามซึ่งเวียดนามน่าจะออกไปทางมวยๆอะไรอย่างนี้ดีกว่ามวยๆวยต,ตีอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกอนนะว่าถ้า ไม่ได้บอกว่ามาประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยก็เรียกว่ามาประเทศไทยนี่นะคะอาหารมาแล้วนะนาชาสั่งแอดออนไข่ต้มด้วยแต่ที่งงคือทําไมเขาจะให้ช้อนซ่อม2คู่เลยนะทั้งหมดนะคะที่สั่งมานะ665เปโซนะคะมือน,นี้เท่ากับ3า9บาทเป็นข้าวหน้าเนื้อนะสองร้อเปโซก้วยละ126บาทนะคะแล้วก็รวมน้ำดื่มด้วย1แก้วนะแก้วละ75เปโซเท่ากับ48บาทนะคะแต่ว่ารอนานมากเลยอะแบบนานแบบนาน นันนะถ้าใครหิวมากนะแนะนำแบบบาร์ูไปเลยหรือว่าก็แบบทานรองท้องไปก่อนจะดีกว่านะคะเนาะอ,อร่อยมากตกชามละ280เปโซชามละ182บาทนะคะนาลาเบงนะหาของกินที่ห้างได้ราคาไม่แพงนะคะประเทศฟิลิปปินส์เนาะณชาก็มาเพื่อที่จะแบบมาดูวิถีชีวิตนะแบบมาอยู่ในเมืองเนี่ยแหละแล้วก็แบบเช่ารถเนาะลองแบบ ขับรถว่าแบบขับรถเลนไหนอะไรยังไงบ้างอ่ะพวงมาลัยซ้ายอยู่เลนขวาแซงยังไงเวลาอยู่สี่แยกเจออะไรบ้างแล้วก็มาเดินห้างนั่งรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยณชาก็จะมาแบบมาดูมาสำรวจนะภาพรวมก็เหมือนในไทยเหมือนกันแล้วก็อาหารก็ไม่แพงด้วยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือมาเพื่อที่จะให้แบบว่าติประเทศอาเซียนนะคะหรือ11เ็ประเทศอาเซียนเนาะก็คอมเมนต์กันได้นะคะผิดถูกไงก็ขออภัยด้วยค่อนข้างที่จะภูมิใจมากมากนะที่ชีวิตนี้เราสามารถเที่ยวได้แบบครบ จบประเทศอาเซียนนะมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ง่ายนะสำหรับราชานะเพราะว่าเราก็ทํางานเนาะมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทาแล้วก็ต้องหาเวลามาเที่ยวด้วยเจ้าที่พกปืนด้วยนะคะร้านเค้กนะคะคุณมีกาดอยู่ตัง้งสองคนนะคะหน้าร้านเค้กไม่พกปืนปกติอะเวลาเราเดินห้างที่ไทยไม่เคยเห็นรปพอพกปืนไม่มีนะอย่างมากก็คือพกกระบอกไว้ตั้งรับสําหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดมาที่สตาร์บัคสนะคะ,นะคะสตาร์บัคคสุเดี๋ยวแยะไปหมด เของกินดูแล้วไม่แพงโคคนนาไมเคโต้นะ190เปโซนะคะเท่ากับแก้วละ1้อบาทราคาเหมือนจะถูกกว่าไทยด้วยซ้ำอ่อต้องบอกอีกนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่เทคเอาไว้คุณทานที่เนี่ยคือคุณจะได้แก้วแก้วแบบแก้วที่ต้องทานในร้านอะแต่ถ้าหาว่าคุณเทคเอาไวเนี่ยคือคุณห้ามทานในร้านเป็นอันขาดเพราะว่า เขาลดลงเรื่องพลาสติกเนาะต้องออกทานนอกร้านนะคะทํคาความเข้าใจกันเลยนะแต่ว่าที่ไทยเหมือนเหมือนจะไม่ค่อยเข่งเท่าไหร่ใครป่วยก็มาซื้อยาได้นะเฮ้ยร้านขายยามีการด้วยอะต้องจ่ายแบบ12% 18เปโซเลยเหรอแล้วคือซื้อยามานะคะเราซื้อยาจากร้านขายยามาเราก็ไม่ได้อยากจะซื้อเยอะนะเนาะไอเขาว่าวันพีซของเรามีความหมายคือเรานึกว่าหนึ่งแผงแต่เขาให้มาเป็นแบบหนึ่งเม็ดแบบนี้ค่ะยาเม็ดเนี่ยเม็ดละ30เปโซแค่นี้ก็ขายเธอ ก็เลยแบบสื่อสารกันคือความเข้าใจเราเนาะปกติเราจะคุ้นเคยกับการซื้อยาที่แบบไม่ใช่เป็นกล่องหรือเป็นแพ็คอะเป็นแค่แบบเป็นแผงอะมึกออกมาแบบนี้แต่แผงอะแต่นี่คือวันพ i e คือหนึ่งหนึ่งเม็ด <c oughs> ก็จะมีแบบเป็นร้านขายของนะอยู่ตรงกลางนะฟิลเหมือนแบบตั้งบูธของกินที่ขายกลางห้างอะคะ่นะเนาะแบบเออก็มีเนาะเนี่ยเป็นสไตล์แบบฟิลิปปินส์เนาะห้าโมงแล้วนะคะดูดูด รถติดแล้วนะรถเริ่มติดแล้วมอไซค์ก็เยอะผู้คนเขาก็เลิกงานกันแล้วนะคะก็แบบเดินเข้าห้างกันเยอะมากเลนฝั่งนี้รถยังไม่ค่อยติดแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งรถติดมากนะคะมันก็แบบกลับได้กันนะเหมือนแบบออกนอกเมืองรถติดเข้าเมืองรถไม่ติดในขณะที่ตอนเช้าขาเข้ารถติดขาออกนอกเมืองรถไม่ติดเพราะว่าคนเขาเข้ามาทํางานกันสําหรับประเทศฟิลิปปิน,น,นส์นะาชาสังเกตเห็นว่า ใช่ที่เขารณลงเรื่องกาเลสเมนตนะ์หรือว่าการคุกคามมาเยอะมากเลยนะสถานีรถไฟฟ้ามีเยอะอถามว่าอันตรายไหมค่อนข้างอันตรายเรื่องของการแบบชิงทรัพย์หรืออะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเทียบกับประเทศปาปวนอยกินีๆอันนั้นคือจีอ้ปนมีแทนค่าเลยเดี๋ยววันนี้เราขับรถเล่นนะคะไปหาอะไรกินข้างนอกกันนะหลังจากที่เราเดินเล่นกันแล้วนะก็มาดู บรรยากาศตกกลางคืนอีกแล้วนะวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะเพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยล้าจากทิปปับปวนยีกินีนะวันนี้ก็วันจันทร์นะคะนะคนก็ใช้รถกันอยู่ดีเยอะมากคือขับรถค่อนข้างแบบไม่ค่อยแข่ไม่ค่อยแคร์เสื่อเบื่อกับรถติดที่กรุงเทพและคิดจะเช่ารถขับในกรุงมานิลาอย่ามาเลย แต่หลายคน,ค,นคิดว่าแล้วมาทําไมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็อย่างที่บอกค่ะมาต่อมาต่อประเทศอมมาให้มันครบ11ประเทศอาเซียนเท่านั้นแหละแต่ว่าก็คือแบบก็ถือโอกาสมาแบบซึมซับมาดูบรรยากาศในกรุงมนิลาเน,นี่ยแหละก็มาให้เห็นว่าถ้าเช่ารถเนี่ยรถติดมากเอาจริงเริ่มแบบเริ่มเซ็งมีการโฆษณาเบียด้วยนะคะแบบติดกับรถเก่งเลยนะคนขี่มอเตอร์ไซค์นะ ใส่หมวกทุกคนเลยนะทั้งคนขี่และคนซ้อนท้ายเนี่ยเขาก็ใส่หมวกกันทุกคนเลยเนี่ยเห็นปะถ้าแบบขี่ไปไหนมาไหนเนี่ยจะใกล้จะไกลก,ก,ก็ใส่หมวกดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภยัยมีมาห้าด้วยตรงนี้แล้วก็มีเคฟซีตรงนี้ด้วยตลอด24ชั่วโมงเอาละค่ะถึงแล้วนะคะกับร้านหม้อไฟนะคะคิงฮอ o พอตบาร์บีคิวมาโคตรจะยากรถโคตรติดว้าวจีทีอารหุยสวยมาก รถในฝันดิฉันเลยนี่ค่ะเป็นร้านฮอตพอตโอเค thank you นี่นะคะนาฉาก็สั่งซุปมา2แบบแล้วก็เป็นซุปซิกเนเจอร์แล้วก็ซุปเห็ดนั่นเองนะคือสั่งมาแค่นี้เนะาะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเราจะกินหมดหรือเปล่า <Yeah. S 2> เยอะไปปะหรือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่แล้วน้ำจิ้มนะคะนี่ก็คือปรุงเองนะคะแล้วก็อันนี้คือทางร้านปรุงให้นะมีร้านหม่าล่าโอเค thank you f i s า t o f สำเนียงภาษาอังกฤษของคนฟิลิปปินนะส์อ่ะสำเนียงเขาดีมากเลยนะนี่นะคะ หอมมากเลยขอชิมเลยนี่น้ำจิ้มอืมโหอ,อร่อยอืมอร่อยมากค่ะเนื้อค่อนข้างรสชาติดีนะคะแล้วก็ดูดิสดมากเลยนะทะเลอะ่ะมาเดี๋ยวทานกันก่อนละกันนะร้านก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะอาจจะมาในช่วงใี่จังหวัดที่ดีอีกแล้วนะเนาะ แล้วก็ต้องบอกกับว่าร้านนี้เนี่ยราคา599นะเฉพาะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสแต่ถ้าวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์อะ่ะ699เปโซนะคะอืมเนี่แหละอันนี้เป็นบุฟเฟ่นนะก็สามารถสั่งได้ไม่อัน้นเอาจริงนะชาว่าราคาไม่แพงน,นะมีเต้นด้วยนะคะดูดิเต้นด้วย <laughs> ดูดิมีเต้นด้วยอ่ะน่ารักจังเออดูดิเฮ้ยเหมือน m อมเเลยนะดูดิเรียกว่ามีความเอนเตอร์เทนนะคะมีความอินเตอร์เทนเลยดูดิข้าง <c oughs> หลังน่ารักอ่ะเฮ้ยอันนี้ปกติแบบคุณเคยเห็นร้านชาบูนะอันนี้คือเราเคยเห็นแบบแค่ m อเคป่ะเนาะเออน่นเคยเห็นแค่เ k เต้นแต่ว่านี้แบบร้านฮอตพอตมีเต้นด้วย จริงๆก็มีนะนั่นไงอะไรอะ่ะไฮที่เราก็มีไฮที่เราก็มีแต่ว่าจะเป็นแบบเป็นลำหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบน่ารักเนาะเออเป็นร้านโลโก้ที่มีความอิตาเทนนะคะแล้วเขาก็เป็นเสร็จก็รีบไปเลยสวยมากเลยอะ่ะบรรยากาศแบบ <laughs> บรรยากาศดีโรแมนติกสุดๆ <laughs> มื้อนี้นะคะก็หมดไป1,510เปโซนะคะประมาณคนละ490บาทนะคะไม่แพงถือว่าไม่แพงนะแล้วก็ หลายอย่างคืออร่อยมากพวกลูกชิ้นกุ้งหรืออะไรแบบอร่อยเส้นมันเทศอร่อยแบบดีแล้วก็ไอติมอร่อยมากไอติมเป็นแบบเป็นซอฟต์ครีมนะนี่แหละแล้วก็เขาให้มาด้วยดิสคาการ์ดนะคะก็คือลด100เปโซอร่อยแล้วก็บริการดีประทับใจมากนะคะคือพนักงานต้อนรับน่ารักมากเลยคือแบบเขาใส่ใจมากๆแบบยิ้มแย้มอย่างเงี้ย อันนี้ดีประทับใจนะอันนี้บอกเลยเป็นร้านที่แบบแนะนำเลยถ้าใครแบบว่าสายแบบสายหมอไฟยอย่างเงี้ย<ม>ก็มาได้นะคะ thank you นะคะโดยรวมคือประทับใจสุดๆปาโหดูดิเอเอเจ้าของเป็นคนจีนใช่ไหมอ้าวจีจอาไปแล้วหรอโถอดเ,เลยนี่นะคะเห็นไหมเนี่ยเป็นร้านแบบเนี้ยเนี่ย ต้องขับรถมากินเท่านั้นนะนี่มีรปมพอด้วยนะคะนี่ก็คือบรรยากาศนะคะสําหรับหน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้เลยอะ่ะมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าสุดๆคือโลโก้จริงๆอะ่ะคือถ้าไม่ใช่คนโลโก้คือมากินไม่ได้หรอกมันมายากขับรถแบบโอ้โหรถติดสุดๆเอาจริงถ้าเลือกได้ก็อยากจะสั่งลายแมนมากินนะแต่ว่าเรามาเที่ยวทงทีไงก็แบบให้มันคุ้มกับที่เราเช่ารถหน่อยอะไรอย่างนี้ อโอเคสำหรับค่ำคืนนี้นะหมดกับฮอตพอตแล้วเดี๋ยวเราเลยกันต่อโอ้ดูนะคะบรรยากาศคืนนี้นะคะโหสี่ทุ่มแล้วรถยังโล่งเลยนะคะเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะสี่ทุ่มรถโล่งเป็นไปไม่ได้อ่ะอันนี้ต้องพูดเลยว่าสี่ทุ่มเนี่ยถ้าเป็นประเทศไทยอะรถติดนะแต่อันนี้คือรถไม่ติดบ้าไปแล้วตรงไปเลยเลยเฮ้ย<ๆ> ได้ไงอ่ะอันนี้ถือว่ามาถึงนะเราอัดวิดีโอไว้เลยครั้งนึงในชีวิตได้ขับรถที่ปินปินมันเป็นยังไง Nature NCS by